รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ กาซัน ศูนย์กลางกีฬากอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ ซีตรอง Creative Technology โทร 02 717 2600 MTM Vision for Power โทร 02 332 7576-9 สมัครสมาชิกนิตยสารออโตคาร์ไทยแลนด์รับฟรี เสื้อทีเชิ้ตออโตคาร์โทร 02 513 8850
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการบันทึกจากรอยล้อสัปดาห์นี้ ผมมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็แน่นอนครับ วันนี้ยังอยู่ในประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวที่ผมจะพาไปชมวันนี้ อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย มีภูมิประเทศสวยงามทีเดียวครับ เราลองมาดูกันครับ แต่ว่าก่อนที่จะออกเดินทางต้องเตือนกันทุกครั้งแหละครับ ถ้าท่านเดินทางโดยพาหนะส่วนตัวโดยรถยนต์ ตรวจตาดูทุกอย่างให้เรียบร้อยครับว่าเดินทางได้ปลอดภัยถึงที่หมายแน่นอนไหม ลมยางเป็นอย่างไร น้ำมันเชื้อเพลิงครบถ้วนไหม ร่างกายของคนขับพร้อมไหม ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วแบบนี้ออกเดินทางตามผมมาขึ้นเหนือไปเชียงรายครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมขึ้นมากันดินแดนเหนือสุดของสยามจังหวัดเชียงรายครับที่ไร่บุญรอดหรือว่าสิงห์ปาร์คเชียงรายนั่นเองนะครับมาชมการแข่งขันที่มีทั้งความมันความสนุกสนานและความอดทนในรายการสิงห์ Trail Running Festival 2014 กีฬาแนววิ่งผจญภัยในสถานที่ต่างๆในไร่บุญรอดแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของจังหวัดเชียงรายครับสนามนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่สุดท้าทายนะครับและเป็นสนามที่ต้อนรับบรรดาจอมอึดน่องเหล็กทั้งหลายนะครับถือว่าเป็นกีฬาแนวใหม่สำหรับสนามแห่งนี้คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ การแข่งขันรายการนี้นะครับทางบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดได้ร่วมมือกับสายการบินบางกอกแอร์เวย์และบริษัท Active Management Asia จำกัด ร่วมกันจัดการแข่งขันสิงห์ Trail Running Festival 2014 กีฬาวิ่งแบบผจญภัยผสมผสานกันระหว่างการวิ่ง โดยอาศัยเทคนิคการเคลื่อนไหวของร่างกาย ลุยไปในตามเส้นทางต่างๆ ที่สวยงามกับบรรยากาศธรรมชาติของสิงห์ปาร์คแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศตลอดแนวไหล่เขาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวสำหรับที่ไร่บุญรอดนะครับเป็นไร่ของบริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัดผู้ผลิตเบียร์สิงห์เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ภายในไร่บุญรอดแห่งนี้นอกจากจะมีแปลงปลูกข้าวบาเล่ของเบียร์สิงห์ซึ่งอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับยังมีพื้นที่เกษตรกรรมและไร่ชากว่า600ไร่ ไร่บุญรอดนั้นต้องบอกว่าปลูกพืชหลายชนิดครับตามความเหมาะสมของสภาพดินทั้งไม้ผลอาทิพุทรามะเฟืองสตรอเบอรี่มะเขือเทศลิ้นจี่ลำไยมะม่วงกระท้อนแล้วก็ยังมีพืชสวนนะครับรวมไปถึงชาพันธุ์อูหลงมะนาวหม่อนแล้วก็มีพื้นที่ราบที่ปลูกพืชไร่ที่มีชื่อเสียงทั้งข้าวบาเล่ข้าวแล้วก็พืชผักทั้งบล็อกเคอรี่ฟาร์มเห็ดหอมนอกจากนี้ยังมีการทำปศุสัตว์เลี้ยงวัวนมและเป็นส่วนใหม่ของไร่บุญรอดก็คือฟาร์มยีราฟและก็ม้าลายครับ รวมทั้งยังมีแปลงเกษตรผสมผสานมีพื้นที่จัดสวนดอกไม้นานาพันธุ์ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพกันอย่างจุใจ นับได้ว่าเป็นสนามแข่งขันที่สวยงามแล้วก็ท้าทายสำหรับนักแข่งทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับหลายๆท่านบอกพอเห็นอย่างนี้ร้องว้าวเลยทีเดียวนะครับแหมการแข่งขันกับธรรมชาติสวยๆเนี่ยมันนึกภาพไม่ออกครับว่าจะมันขนาดไหนแล้วก็ธรรมชาตินั้นมาเติมเต็มความสวยงามให้กับความท้าทายของเรานักแข่งทุกคนนะครับเดี๋ยวเราลองไปติดตามชมครับว่าบรรยากาศการแข่งขันของสิงห์ Trail Running Festival 2014 เนี่ยมันจะมันขนาดไหนแล้วก็ธรรมชาติของไร่บุญรอดนั้นจะช่วยเพิ่มอรรถรสในการแข่งขันได้มากน้อยขนาดไหนเส้นทางปีนี้จะโหดมากขึ้นท้าทายมากขึ้นหรือเปล่าติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่งาน สิงห์ Trail Running Festival 2014 นะครับ ก็ผ่านมาแล้วก็หลายสนามแล้วทั้งเขาไม้แก้วหนองจอก สำหรับงานนี้ก็เตรียมตัวมาอย่างดี ซ้อมมาก็เป็นเดือนเหมือนกัน
วันนี้แข่งในรุ่นไหนครับผม
เป็นรุ่นอายุ 30 ปีครับผมระยะทาง 21 กิโล เมื่อวานนี้ก็ไปแอบดูเส้นทางมาก็ใช้ได้อยู่นะ
กับบรรยากาศ
บรรยากาศดีครับ ไม่ร้อนมาก แล้วก็อากาศเย็นๆ ตอนเย็นๆก็อาจจะมีฝนตกขึ้นมาได้นะครับ ก็น่าจะเย็นน่าดู น่าจะเป็นดินครับ ติดรองเท้าแน่นอน <laughs> คงแบกน้ำหนักข้างละประมาณ2 กิโลได้เฉพาะดิน <laughs> ก็ฝากถึงงานนี้ถ้าผู้ที่มีใจรักในการวิ่งนะครับ ก็อยากให้มาลองวิ่ง trail ดูนะครับ เป็นการวิ่งที่น่าสนใจอีกแบบหนึ่ง อยากจะได้เปลี่ยนบรรยากาศมองวิ่งไปดูต้นไม้ไปนะครับ ก็มันสนุก สุดยอดแน่นอน
วันนี้ได้มาในงานใหญ่ ๆ ของสิงห์นะครับ ดีใจมากๆเลยนะครับ เป็นงานที่เรียกว่าที่เราชอบนะฮะเพราะเราเป็นคนที่อยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ากีฬายาวิเศษนะครับ ทานแล้วมันอร่อย ทานแล้วมันดีมากๆนะครับ คนแก่ๆเขาจะเรียกว่าไวอาก้าของคนแก่นะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ขอเชิญชวนน้องๆ เด็กๆนะครับ มาในงานแข่งนักกีฬาวิ่งจักรยานมาราธอนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องกีฬานะครับ วันนี้มาในงานนี้แล้วเนี่ยนะครับ ภูมิใจดีใจที่มีคนนะเก่งๆมา สู้กันกับผมตอนนี้อายุ 63 แล้วนะครับ ผมยังปิ๊งแล้วยังแข็งแรงปังอยู่เลยนะครับ ยังสู้ได้สบายมาก ผมลองดูสนามแล้วรู้สึกว่าขึ้นไปข้างบนก็มีโชว์แชร์อยู่บ้าง มันเป็นอะไรที่คนที่ไม่อยากจะไปวิ่งในเมืองวิ่งในถนนที่มันมีแต่รถมีแต่ควันมีแต่คาร์บอน แต่ที่นี่นะอากาศบริสุทธิ์อากาศมันดี แล้วผมการเตรียมตัวของผมก็คือ ลองทดสอบวิ่งขึ้นบนบันไดนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง เหมือนกับเราจะต้องมาวิ่งบนเขานะฮะให้มันมั่นคงและให้มันแข็งแรงและให้มันดีนะครับ ร่างกายนั่นแหละคือจะต้อง สูงที่สุดสำหรับกีฬานะฮะต้องแน่นที่สุดและต้องเก่งที่สุดนะครับ ถึงจะเป็นคนที่พิชิตภูเขาได้นะครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะกับงานในครั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็น่าสนุกครับ บรรยากาศก็อาจจะเริ่มโหดแล้ว เพราะว่าแดดเริ่มออก อากาศชื้นๆ ร้อนๆ นิกกับโถ ทั้งทีมครับ 21 โลครับ
อ๋อทั้งทีม 21โลครับ
ครับผม เพราะว่าเราก็มั่นใจมากโดยเฉพาะนักวิ่งคนนี้ครับ เราปั้นมากับมือครับ จะเป็นหัวลากให้เราครับ จะลากเราก็ถึง เส้นชัยอย่างรวดเร็ว
เตรียมความพร้อมมายังไงบ้างคะ
ก็ซ้อมวิ่งบ้างครับ อาทิตย์หนึ่งก็สัก 3-4 วันอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าที่เตรียมได้ก็คือว่าแค่ซ้อมวิ่ง แต่ว่าสภาพถนนสภาพ trail สภาพทางวิ่งที่เนี่ย ไม่รู้จะเตรียมยังไงว่าได้ข่าวว่าเละมาก ก็วัดใจกันไป
ก็ขอฝากถึงงาน
ก็การวิ่ง trail นะครับก็เป็นการแข่งขันกีฬารูปแบบใหม่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมมากในประเทศไทย ความนิยม มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนลองมาลองวิ่งดู เพราะว่ามันจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งถ้าเราวิ่งระยะมาราธอนปกติเราก็จะวิ่งตามถนนที่เป็นถนนคอนกรีตวิ่งไปตามเมืองตามสวนสาธารณะใช่ไหมครับแต่ว่าวิ่ง trail เนี้ยเราจะไม่รู้เลยว่าเส้นทางของเราจะเป็นยังไงเราอาจจะเจอภูเขาเจอลำธารเจอห้วยเจออะไรเงี้ยก็เป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งครับครับผม
เดี๋ยวหลังจากเข้าเส้นแล้วมาอีกรอบ ว่าความรู้สึกหลังจากก่อนวิ่งกับหลังวิ่งเป็นยังไงนะคะ
ผมก็พอจินตนาการได้ <laughs> ผมเลยว่าครับ
ขอบคุณค่ะ